มีอะไรจะพูดต่อไหม
อืมก็ยังบ่นไปเรื่อย กูก็อยากทำในสิ่งที่กูรักอ่ะอย่างวาดรูปเพราะว่าช่วงนี้กูก็ คือถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะกูค่อนข้างจะอยากวาดรูปมากเพราะว่า คือแบบไอ ถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะ การวาดรูปของกูแม่งขี้หมามากเลยแบบกากมากอะ
กูรู้กูรู้
เออสู้ใครได้ไม่ได้เลย
กูรู้กูเห็นอยู่
คือแม่งแบบถึงขั้นระดับการวาดที่กระโปงกระโปงกะโหลกกะลานั่นแหละ
เออ
แต่พอโตมาแล้วแม่งแบบ ฝีมือมันพัฒนาขึ้นอ่ะ รู้สึกว่าแบบกูรู้สึกว่ากูก้าวกระโดดมากแล้วกูก็ ใจอย่างยิ่งเลยเนี่ย
อืม
แล้วก็ แล้วก็แม่งกูก็เลยอยากเรียนรู้ในการวาดรูปกูก็เลยไม่ค่อยเอาเวลาไปสนใจเล่นเกมเลยหรือเอาง่ายคือ ไม่ค่อยมีเวลาให้กับเกมสักเท่าไหร่เลยมีเวลาให้กับการฝึกวาดรูปแล้วก็วาดรูป แค่นั้นแหละ
ให้กูสอนป่ะล่ะ
อืมก็ตอนนี้ฝีมือก็เริ่มได้แล้วล่ะ จะดูผลงานกูวะ
อ่ะส่งมาเลยส่งมาดิ
คือฝีมือควรเริ่มค่อยๆได้อะ
ส่งในไหนเดี๋ยวกู
แต่ถ้า วาดแต่ถ้าแต่ถ้าวาดเป็นคนอะมันยาก วาดยากนะเอาจริง ก็คือกูไม่เคยวาดคนเก่งก่อนเลยคือแบบ
กูวาดคนเก่งแต่กูวาดสัตว์ไม่เก่ง
วาดจะวาด ใช่กูค่อนข้างจะวาดตัวละครที่มันแปลกประหลาดค่อนข้างเก่งแต่ ไม่ค่อยแบบ ฝีมือไม่ได้ระดับระดับมือพการอะไรขนาดนั้นเลย อ่ะขอกูเล่น อันนี้ไม่ได้วาดเป็นคนนะอันวาดเป็นแบบไอ้เขาเรียกอะไร วาด ไอ้ ไม่ได้วาดเป็นคนวาดเป็นอี เกมหนึ่งอะเกมที่อะไรวะ
แมนเนจคอมแบทเนี่ยเหรอ
ที่มันจะ ใช่ Manage Combat เนี่ยเออ Manage Combat เอออันนี้คือกูวาดเฉยๆแต่ถ้าไปดูผลงานวาดนะถ้าถ้าผลงานเก่าเนี่ยวาดคนก็ คือค่อนข้างจะอยู่ในระดับที่ว่าไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่าเอาจริง การวาดมือของกูแล้วก็วาด หัวละหัวหรือหน้าหรือทรงผมเนี่ยกูค่อนข้างถือในระดับว่าโอเคใช้ได้แต่นั่นคือกูติดปัญหาอย่างหนึ่งก็คือกูวาดแขนกับ วาดแขนตัวแล้วก็ แล้วก็ขาไม่เป็น
มึงต้องไปศึกษาเรื่อง
ไม่ค่อยเก่ง
มึงต้องไปศึกษาเรื่องการส่วนส่วนร่างกายอนาโตมีก่อน
ใช่มันต้องไปศึกษาก่อน
มึงต้อง มึงต้องส่งไอ้ภาพวาดที่เพิ่งสร้างมาเมื่อกี้เนี่ย
เอออ่าดู ให้ทำแค่ท่าหรืออยู่ตรงถ้าถ้ามาท่าขาอื่นกูไม่ค่อย ไม่ค่อยมีความรู้ในการไม่ไม่มีแนวคิดที่จะวาดไอ้การ acting ท่าทางสักเท่าไหร่เพราะว่ามันทำยากมาก มันค่อนข้างจะทำยาก กูเลยไม่ค่อยจะ ไอ้วาด เอาว่ามันทำว่ามันทำยากอะแต่มือกูอยู่ในขั้นที่ระดับว่าโอเคใช้ได้ แต่ที่แม่งใช้ไม่ได้ก็คือกูวาดแขนไม่เป็นแล้วก็ ขาตัวแล้วตีไม่เป็นเนี่ยเออแต่ตรงบริเวณตรงตรงหน้าแล้วก็หัวเนี่ยแล้วก็ทรงผมเนี่ยคือกูอยู่ในด้านที่ว่าโอเคใช้ได้ แต่ถ้าวาดแขนตรงบริเวณ ตรงที่กูเคยบอกไปมันแบบขี้หมามากเลยเว้ยกูคือกูกูลองวาดแบบทำท่าทาง acting ต่างๆเนี่ย คือแม่งยากชิบหายแล้วง่าย
มึงก็ลอง search Google ดูดิว่าแบบพวก anatomy อะไรพวกเนี้ยมันจะช่วยในการวาด คือมึงแค่เอาพาดมาแล้วก็ทำให้มันอ่อนลงแล้วก็ร่างตามเส้น เดี๋ยวกูลองเดี๋ยวกูจะส่งให้ดูว่าแบบไอ
อืม
การลองร่าง ไป search ใน Google เดี๋ยวกูเอาให้ดู ในคุยเล่นนะ
กูก็ฝึกวาดเรื่อยๆที่กู ที่กูวาดได้สวยเนี่ยก็เพราะว่าไอ้แฟนกูเนี่ยแหละ ก็แฟนเป็นไอ้แรงบันดาลใจกูที่กูว่ากล้าวาด เพราะว่าแฟนกูก็วาดรูปค่อนข้างที่จะฝีมือในระดับที่โคตรจะโอเค
นี่เนี่ย นี่ไง search เนี่ย
อันนี้มันออกจะแบบแนวอนิเมะนะ
ก็ใช่ไงกูถึงให้มึง search แบบเอาภาพอย่างนี้มาเป็นลองวาดดูแล้วค่อยวาดเพิ่มเติมทีหลัง
เออเนี่ย
มันเป็นการฝึกอีกแบบหนึ่งการทำอย่างเงี้ย
คือ คือฝีมือฝีมือในการวาดของกูกับแฟนมันต่างกันโคตรๆเลยนะ กูแบบไม่ค่อยมีแนวคิดสักเท่าไหร่การวาด มันก็จะต่างกันเอาพอตัวแล้ว
อ่า
ผลคือผลงานผลงานวาดแฟนกู คืออ่ะกูยกตัวอย่างไอ้ไอ้ภาพนี้นะ
ไหน
ไอ้ เนี่ยไอ้กูยกตัวอย่างภาพนี้นะ
อ๋อ อ๋อในคุยเล่น อ๋อ วาดง่าย
คือมัน กูแบบมีปัญหาในการวาดขาก็ว่าอย่างเงี้ย ขาแม่งใหญ่ไงไอ้สัส เอ้ย
ๆมึงก็อยู่ในแก๊งเดียวกันไม่ใช่เหรอตอนตอนอยู่นั่นนะตอนป ห้าปหกนะ
ใช่
ตั้งแต่จบกันมากูก็
กูก็อยาก
ตั้งแต่จบกันมากูก็วาดรูปมาเรื่อยๆจนเป็นจนเป็นปัจจุบันเนี้ย กูไม่ได้พักวาดรูปเลย กูวาดตลอด
คือแบบมันจะมีพวกประเภทหนึ่งเว้ยในการวาดอ่ะไอ้พวกประเภทเนี่ยมันไอ้ไอ้กูก็เคยผ่านมาแล้วล่ะแล้วกูก็เคยเป็นมาด้วยก็คือเอาง่ายๆไอ้พวกประเภทเนี้ยก็คือไอ้พวกที่ประเภทที่ว่าคือเอาผลงานคนอื่นมาวาดทับลงเขาน่าจะเรียกเอ่ออะไรวะ
ดาบ มันเรียกว่าการดาบเว้ย
อือฮึ ใช่ก็คือแบบกูก็เคยเป็นก็คือเอาง่ายเอาเอาอะไรวะแค่มึงไปเอาภาพอย่างการ์ตูนเรื่องใดการ์ตูนเรื่องหนึ่งอะมามาแล้วมึงก็เอามาใส่ในอะไรวะในไอ้ที่มึงจะวาดแล้วมึงก็ลงเป็นสีสีเทาดำเงี้ยเออพอมึงลงสีเทาดำเสร็จปั๊บมึงก็วาดทับวาดทับเส้นตรงตรงตรงไอ้ภาพที่มึงจะวาดอะเออ พอวาดเสร็จปั๊บมึงก็เอาภาพสีเทาดำออกแล้วแล้วมันก็จะอะไรวะคือไอ้แค่จะอธิบายยังไงดีคือการการวาดของกูเนี่ยอ่าขั้นแรกก็คือแบบอะไรวะอ่าขั้นแรกก็คือทำคือถ้าวาดแบบคือขั้นแรกก็คือทำให้ภาพเป็นสีเทาดำแล้วก็วาดทับใส่อ่ะแล้วแล้วพอแล้วมึงก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวกูจะส่งเป็นภาพนะดูในแชทคุยเล่นนะอ่าอันนี้แบบภาพคือการวาดของกูอ่ะถ้าเป็นแต่ก่อนก็คืออะไรวะมึงไปหาภาพอะไรก็ได้ที่มันดูน่าสนใจหรือดูเท่ดีเนี่ยเออแล้วมึงก็เอาภาพเนี่ยมาทำสีเทาดำอ่าพอเป็นสีเทาดำปั๊บแล้วมึงก็วาดทับลงไปที่มันเห็นในในรูปภาพนะแล้วมึงก็แค่วาดทับลงไปเฉยๆแค่นั้นแล้วพอวาดทับเสร็จมึงก็อยากทำอะไรก็แค่มึงเอาภาพเคียนั้นออกเอาก็คือมึงแยก
เออ
layer นั่นแหละเออ layer หนึ่งวาดทับ layer หนึ่งเป็นภาพสีเทาดำเนี่ยเออมึงวาดทับเสร็จปั๊บมึงก็เอา layer layer หนึ่งที่มันเป็นภาพสีเทาดำมึงก็ลบออกแล้วมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยอย่างที่กูส่งแล้วมึงก็สามารถตกแต่งอะไรได้ตามสะดวกที่มึงอยากแต่งมันดูเท่หรือสวยงามเออลงมึงพอเข้าใจใช่ปะ
อืมเออ
นี่แหละคือมันรู้สึกว่าแบบคือการทำอย่างเงี้ยเอาง่ายๆคือการทำอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยพัฒนาสักเท่าไหร่หรือแบบมันเป็นการเอาหรือว่าเป็นการวาดที่แม่งแบบขี้เกียจเอาสัสๆเลยล่ะ
มันคือการฝึกในการจับหรือทำความคุ้นชินกับแอป
อือฮึ
มันคือวิธีฝึกในการคุ้นชิน
กูก็เลยแบบไม่ค่อยได้ชอบแนวนี้สักเท่าไหร่เลยกูก็แบบอะไรวะกูก็เลยแบบเรียนรู้จากการวาดรูปของคนอื่นกูก็ฝึกมาโดยตลอดไง
อืม
เออ
อ้าวเฮียคุง
ไว้เพื่อน
แป๊บนึงดิฟังเฮียปัดบนก่อน
ไอ้เหี้ย ก็นะ ก็ คือตอนตอนนั้นคือกูก็อยากวาดเป็นตัวละครอยากอยากวาดเป็นของตัวเองนะอยากลองวาดแต่คือเพราะว่ามันมันผลลัพธ์มันเป็นอย่างเงี้ย คือแบบ ผลลัพธ์มันมันเหี้ยอย่างเงี้ยเออ
แบบไหน เป็นแบบไหนอะเพื่อน
คือแบบ คือลองลองวาดลองแบบเราเราลองวาดดู แต่พอพอเราลองวาดดูมันเป็นอย่างเงี้ยเออ
<laughs>
ตอนคือ คือช่วงนั้นมันยังอยู่ในตอนที่ยังไม่พัฒนาเว้ย
เปลี่ยนเปลี่ยน แล้วตอนเนี้ย
เออ แล้วตอนนี้ก็ อ่ะ ไม่ คือเดี๋ยว แป๊บแป๊บอะไรนะ โอเคกลับมาละ
อ้าว
แล้วถ้าตอนนี้ก็
ตอนนี้ส่งมา
เออ ถ้าเป็นตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันเริ่มพัฒนาแล้วล่ะ อ่ะแบบ
ส่งมาดิ
อันนี้อ่ะคือแต่แต่ในช่วงเนี้ยอ่ะกูกูกูจะเอาผลงานวาดของกูที่กูคิดว่าแบบเออสวยที่สุดสำหรับกูละก็อันเนี้ย
กูวาดได้สองภาพนะ
ก็อันนี้แหละ ที่ที่วาดสุดคืออันนี้คือที่กูวาดสวยที่สุดสำหรับกูนะนะ
อ๋อ ถ้าได้ของกูเหรอ น่าจะเป็นรูปของเอมิมั้ง
อืม
น่าจะเป็นน้องเอมิมั้ง
อันนี้คือกูแบบ คือตอนกูวาดเสร็จกูก็งงกับตัวเองว่าแบบเชี่ยกูทำได้ไงวะ ปกติกูวาดเชี่ยชิบหายเลยเหี้ยแบบ คือแบบแม่งภูมิใจชิบหายเลยเว้ยไอ้เหี้ย ดีใจน้ำตาไหลมึงคิดดูดิ
ไม่อะของกูรู้สึกแบบไอ้เหี้ยวาดเสร็จสักทีหา กูรู้สึกอย่างนั้นมากกว่า
ไอ้เหี้ย
เนี่ยน้องเอมินี่ไง สวยสุดนะ
อันนี้คือมึงวาด
อืม
มืออันนี้คือมึงวาดเองเลยเหรอ
ภาพแรกเลยเนี่ยเออ ก็ดูจากการออกแบบเสื้อก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าคนคนประเภทประเทศอะไรวาดอะ ไอเสื้อคลุมดำเนี่ยกูเป็นคน reference มาจากการ์ตูนญี่ปุ่นหลายเรื่องอยู่ ถ้าเกิดถอดคลุมออกก็จะเป็นชุดนักเรียนไทยอะไร
ถ้าที่สังเกตมันมีรอยสักดำๆอะไรเงี้ย ที่มันแอบหลุดมามากนิดหนึ่งแต่ถ้าไอ้ถ้าเอาลบออกแล้วก็ ทำให้มัน มันจะมีรอยดำๆที่กูสังเกตนะ เห็นปะ
ตัวดำของอันไหนอะ
อ่าเนี่ยเนี่ยแล้วกูจะ แล้วกูจะวงกลมให้ตรงบริเวณที่มันเส้นออกแล้วมันมันวาดเลยเงี้ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดต่อกันนะ
ไปตัดต่อ ตรงไหนก็นั่นแหละนึกออกแล้ว
อ่ะนี่เอาไป
อ๋ออันนั้นคือช่วงที่กูวาดแรกๆเว้ยช่วงใช้แอปนี้แรกๆกูยัง
เนี่ย
ไม่ชินมือ
กูบอกเลยถ้าถ้ามันไม่มีรอยดำๆนะบอกเลยว่าโอ้ยสุดยอด ยกนิ้วเลยแม่งแบบ จะเป็นพระเป็นงานวาดที่แม่งโคตรสวยงามเลยว่าง่าย
แต่ตอนนี้กูเซียนเรียบร้อยแล้วไงมันไม่มีขีดอย่างนี้แล้วเหมือนในภาพไอ้
เรียนแล้วเพื่อน
เซียนแล้วเซียนใช้แอปนี้แล้วเห็นรอยนิดเดียวกูลบออกเลยอะ แต่ยังลบมาลบ
อ่า
ขอบขอบขอบเหมือนใช้แบบปาดขึ้นปาดออกเฉย
คือแม่งแบบ เออก็ถือว่ามันพัฒนาก้าวกระโดดนะ คือทุกคนเราแม่งก็แบบมีความพัฒนาคือแบบ
ชิน
พวกเราแบบอยากจะแบบเรียนรู้จากศิลปินคนไหนก็ได้ที่เราคิดว่าแบบเอ้ยมันดูน่าสนใจเราอยากเป็นแต่ถ้าถ้าอยากได้แบบเขาก็ง่ายๆก็แค่ฝึกแบบเขาเฉย แล้วก็มานั่ง
กูไม่มีใคร กูไม่มีใครเป็นแรงบันดาลใจเลยไม่มี
แล้วก็มานั่งคิด
กูไม่มีใครเป็นแรงบันดาลใจเลยเว้ย
แรงบันดาลใจกูก็แฟนกูเนี่ยแหละ ก็เอาง่ายคือแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจของนักศิลปินคนใดคนหนึ่งนั่นแหละ
แต่สิ่งที่ทำให้กูอยากวาดก็คือตอนตอนอยู่ป
เออ
ห้า ป หก ที่แม่งแบบวาดรูปแข่งการ์ตูนแข่งวาดรูปการ์ตูนเออ วาดการ์ตูนแข่งกันน่ะนั่นคือสิ่งสิ่งแรกที่ทำให้กูอยากจะวาดรูปเว้ย
อือ ใช่ ก็นะ
มันเหมือนแบบจุดไฟให้กูลุกโชนขึ้นมา
เอไพเซอร์ไง
แต่ตอนนี้ถ้าถามว่าไอ้โตกับไอ้นายฝีมือวาดรูปไปถึงขนาดไหนแล้ว เอาตรงๆก็ยังเหมือนเดิมมันแหละไอ้นายมันก็รู้สึกว่าแบบกูไม่แน่ใจว่ามันวาดเองหรือเปล่าหรือว่ามันวาดทับหรือเปล่ากูก็ไม่แน่ใจกูก็ ตัดสินไม่ได้ว่ามันวาดจริงหรือมันวาดหรือว่ามันวาดทับ กูก็แบบอืมไม่มีอะไรหรอก กูไม่ค่อย อ่า ค่อนข้างจะต้องฝึกเยอะเลยแหละถ้าจะวาดโครงแขนกูค่อนข้างจะแบบ กูเกลียดแขนมากเลยเอาไว้ง่ายๆคือแค่แบบกูแบบคือกูวาดแขนไม่เก่งไงไอ้เหี้ย
ยกแขนตัวเองขึ้นมาดูดิ
คือแบบแขนแม่งแบบแขนแม่งเล็กอะไรเงี้ยเออคือแบบ เกลียดชิบหายเลยแบบไอ้เหี้ยกูวาดโครงแขนแม่งเล็กบางทีแม่งก็ใหญ่ไปบางทีก็เล็กไปไอ้เหี้ยกูเกลียดชิบหายเลยสัสแล้วก็ต้องมาลบวาดใหม่วนๆเงี้ยเออ
มึงดูป่ะอะไรที่วาดยากกว่าแขนน่ะ
โคตรส้นตีน
อะไร
อะไร
นิ้วมือ
<laughs> ไออันนี้เรายอมรับ
โอ้โหนิ้วมือ
นิ้วมือ
โอ้ easy มากเลยเพื่อน easy มากบอกไว้ก่อนวาดมือได้ easy มาก
แล้วมึงดูมือของไอเนี่ยอย่างมืออาชีพอะไอ้เหี้ยมึงดู
เหรอ
มึง
ไหนไหน
มึงดูดินี่ที่กูส่งลงในคุยเล่นเนี่ยของชีองเนี่ย ดูนิ้วมือ
มือแม่งโคตรคุณภาพเลย
มันต้องแบบธรรมชาติอะมันวาดง่ายก็จริงเว้ยแต่ละมึงอะแต่มันต้องแบบกูต้องทำให้มันออกมาสวยเว้ย
มือ
กูถนัดวาดผู้หญิงกับผู้ชายอีกตอนเนี้ยผู้ชายไม่ค่อยได้วาดเลยวาดแต่ผู้หญิง
อืม
<laughs> สัสไปคุยอะไรไม่รู้วาดแต่ผู้หญิงไอ้เหี้ย อ๋อเหี้ยปัดเงียบ
มึงถนัดว่าผู้หญิง
เออ
อะไร <laughs> เอ้ยไอ้เหี้ยแม่ง ก็ไม่ค่อยได้ฝึกวาดรูปเท่าไหร่กูเก่งปั๊บกูไม่ค่อยได้วาดเลยวาดคือฝึกฝึกวาดก็น้อยมาก
ส่วนใหญ่กูเก่งมาด้วยตัวเองนะเว้ย
อันกูก็วาดวาดตัวเองเก่งเหมือนกันนะไอ้เหี้ยแต่เดี๋ยวหา
วาดเพราะว่าความสนุก วาดเพราะว่าความสนุกล้วนๆอะ
อัน
คุณ
ที่กูวาดเนี่ยกูแค่อยากไอ้อะไรวะไอ้ วงการศิลปะยอมรับ
จุดเริ่มต้นของการวาดกูอ่ะมันมาจากตอนกูอยู่แบบอยู่โรงเรียนเก่านู่นเลยอ่ะ มีเพื่อนคนหนึ่งเว้ย
แต่อันคือกู
เออเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเล่าอะไรให้ฟังจุดเริ่มต้นของการวาดการ์ตูนกูอ่ะ มันมันคือเรื่องที่นานมาแล้วเว้ย คือเพื่อนกู
นานขนาดไหนอ่ะ
กูนานขนาดที่กูไม่คิดว่าตอนนี้กูอยู่ชั้นไหนอะมสามได้ป่าวว่าตอนเนี้ยเออแล้วตอนนั้นน่ะ
ใช่ใช่
กูอยู่ปหนึ่ง
ปหนึ่งไอ้เหี้ยนานจังวะ
อยู่ปหนึ่งนู่นเลยอ่ะมีเพื่อนคนหนึ่งเว้ยชื่อภูผาเว้ย มันคือศิลปินในร่างเด็กกูเลยเว้ย
โอ
เหรอ
้
มึงเห็นมึงเห็นฝีมือมันมึงจะรู้เลยแม่งวาดพญานาคได้แล้วอ่ะ
โอ้โห
ดีมากเลยเหรอ
เออ
ไอ้สัส ไม่เท่าไหร่มึงไม่เข้า
ไอสัตว์แม่งวาดพญานาคได้แล้วอ่ะคิดดูดิ
ไม่เก่งชิบหายเลยเหี้ยเก่งกว่ากู
ไอสัตว์แล้วคือกูแบบแล้วคือกูแบบโอ้โหกูอยากเป็นแบบไอ้เหี้ยนี่กูมีไอ้เหี้ยนี่เป็นไอดอลเลยอะตอนนั้นอ่ะ แต่ภาพวาดกูแม่งก็พอๆกับมึงตอนเนี้ยแหละ
โรงงานวาดอะ
อ่า รู้ว่าถ้าเกิดวาดอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะแบบมันจะออกมาเร็วเว้ย งานมันจะเสร็จเร็ว
เร็วขนาดไหน อืม
เพราะมันไม่มันไม่ได้รายละเอียดเยอะเหมือนแบบภาพวาดอนิเมะไง
อ๋อ
เชี่ยวาดสวยเกินเหี้ย โอ้
ไม่ไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนตัวมึงอ่ะกาไอ้เหี้ยตัวละครมึงเนี่ยวาดวาดนานสุดในสามคนแล้วอ่ะเอาไอ้เหี้ยหลุด เอาเอาส่ง
เบลองง
มึงดูรายละเอียดเสื้อมึงแม่งแบบไปแกะมาจาก เกมจริงเลยอะเทอร์โมมิเตอร์อะไรพวกเนี้ย เนี่ยเนี่ย
อืม
แกะมาจากเกมจริงเลยเนี่ย ทั้งกล้องเทอร์โมมิเตอร์แล้วก็ speed box เลย
สปีดบ็อก
แล้วปืนอะไรว่า U
เอ็มเอฟ
U U M P เหรอ
เออ มันถือ ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี เนี่ยปืนมัน
ยู เอ็ม พี ติด scope คูณสี่เฮียโคตรเท่เลย
แถแถมมีไฟฉายติดข้างเอวด้วยนี่
ติดกลางเอวเฮีย แล้วแล้วที่ตรวจจับผีเนี่ยทำไมทำไมมึงออกรบทำไมมึงเอาไว้จับสัญญาณผีแล้วมึงเจอผีแล้วมึงเอาปืนยิงเหรอ
เปล่า เอาไอ้ไอ้ไอ้ที่มันถืออยู่ที่คือบีบีกันเว้ย มันไม่ใช่ปืนจริงเว้ยบีบี
ไม่ไม่ไม่ E E M F ไอ้เหี้ย
มันถือปืนปลอมเว้ยใช่บีบีกันมันอะส่วนที่เหลือแม่งของจริง
เอาปืนมายิงผีเหรอวะไอ้เหี้ยมึงเอา อี เอฟ มา
เอาเอาปืนอารมณ์ยิงผี
เอาปืนอารมณ์ปืนอารมณ์ที่แม่งแม่งมีอาคมใช่ไหมเหี้ยต้องมีอาคมแน่ไอ้เหี้ย
มึงรู้ว่าสาเหตุสาเหตุมันกล้าเข้าบ้านผีคนเดียวเพราะมันมีปืนนี่ไงสัตว์
ไอ้เหี้ย
เสียดายอย่างหนึ่งเว้ยที่กูไม่สามารถวาดแว่นให้มันได้แว่นแม่งโคตรวาดยากเลย
เออดิกูก็วาดแว่นยากนี่
ไอ้กล้าวาดนานสุดแล้วมึงดูรายละเอียดเสื้อแม่งดิ
เออดิ
ทั้งเสื้อเกราะ
รายละเอียดเสื้อที่ รายละเอียดเสื้อที่ซื้อมาในราคาสิบ Robux อะ
มึงรู้ป่ะเฮียไอ้กล้าแม่งมีกี่
สิบโล
layer อะ
ฮะ
ตัวเฮียกล้ามีกี่ layer มึงรู้ไหมปัด เอาเฮียแป๊บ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 ขอ
กี่ layer วะกูเดาน่าจะประมาณสาม
แป๊บแป๊บเดี๋ยวดูก่อน
กูเดาน่าจะประมาณสาม
ประมาณ เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้หมดก่อน ประมาณยี่สิบแปด layer
แปด layer
ยี่สิบแปด layer ไอ้เหี้ยมึงเยอะชิบหายเลยไอ้สัตว์
กูแยกกันสีด้วยไงคือสีเสื้อนอกสีแดงแล้วตัวนี้แล้วก็เสียเสื้อเกราะสีเสื้อเกราะ แล้วก็สีปืน ยู เอ็ม พี สีถุงมือสีหมวกสีนู่นสีนี่แยกหลายสี
กู กูกูแค่สี่สี่ถึงห้าอันกูก็โอเคแล้วล่ะแต่นี้มันเยอะจัดเลยยี่สิบแปด โอ้โหไอ้เหี้ย
มันจะได้ไม่ทับกันไงสัตว์จะได้ลบง่ายๆ
โอ้โห ผิวกูกู layer กูเลย layer เดียวแม่งผิวผิวสีเนี่ยแม่งก็แบบพวกผิวพวกเสื้อพวก สีเสื้ออย่างเงี้ยเออกูวาดแค่นั้นคือกูลงสีแค่นั้นกูก็พอแล้วแล้วก็ลงเงาแค่หนึ่งหนึ่ง layer กูก็พอแล้วไอ้เหี้ย แม่งแบบ มันไม่เนาะ ลงเงามันไม่ซับซ้อนกัน
ก็นั่นแหละไม่ได้ลบง่าย
เออ
ของกูมันลบง่ายไงสัตว์ของกู ถ้าเกิดไม่อยากลบสีตรงนี้ออกก็แค่อย่างเงี้ยมันเลยแยก layer เยอะไงสมมติว่าอยากลบเงาตัวเนี้ยก็ไม่ต้องลบเงาตัวอื่นด้วย
อือฮึ
อ่ามันง่ายมันสะดวกด้วย แล้วกูจะตั้งชื่อให้แต่ละ layer ด้วย สมมติว่า layer เนี้ย
ตั้งชื่อ ถ้ากูวาดนะกูไม่ตั้งชื่อ layer หรอกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูหลงนะก็ก็กูไม่เห็นอยู่แล้วเนาะ
เกลียดเมื่อกี้
บางอันกูก็มองไม่เห็นเลยซ้ำว่ากูมีสีอะไร
เออเข้าใจละเออ เออ เข้าใจละว่ามึงต้องจำ
โอเคคลิปสามสิบนาทีแล้ว
สามสิบนาทีแล้วเหรอ
อือฮึ
คลิปสามสิบนาทีแล้วไป มีอะไรจะพูดก่อนปิดคลิปไหม
เอ้ยเจอกันตอนตอนกูอยากบ่น
บาย
Get by, I go, burn, burn, deep, go, get by, I go, burn, burn, deep, go, get by, I go, burn, burn, deep, go, get by.